ปิดท้ายวันนี้ครับพาไปดูความน่ารักของลูกตัวกินมดยักษ์ครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียง เก้า วันเท่านั้นนะครับเตรียมขึ้นแท่นเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวครับลูกตัวกินมดยักษ์ตัวนี้คุณผู้ชมครับมันคลอเคลียอยู่บนหลังแม่อย่างไม่ห่างแบบนี้อย่างน่ารักเลยครับลูกตัวกินมดตัวนี้นะครับเป็นสมาชิกของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมันเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมจากแม่ชื่อวิลสันอายุ สิบเก้า ปีและพ่อชื่อซานดิเอโกอายุ ยี่สิบ ปีตอนนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับเนื่องจากแม่เนี่ยยังหวงลูกอยู่ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้และสัตวแพทย์ยังคงเฝ้าติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดลูกตัวกินมดยักษ์มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับและมีพัฒนาการจากเดิม เริ่มปีนป่ายขึ้นมาบนเกาะบนหลังแม่และจะลงไปกินนมใต้ท้องเมื่อมันหิว จนถึงอายุ แปด เดือนเนี่ยมันจะลงจากหลังแม่นะครับและไปหากินเองตามลำพังขณะนี้แม่ตัวกินมดพร้อมลูกก็ได้ออกมาเดินอวดโฉม ซึ่งทางสวนสัตว์เองก็จะเตรียมประกาศกิจกรรมต่างๆรวมถึงกิจกรรมตั้งชื่อเร็วๆนี้ด้วยนะครับตัวกินมดคุณผู้ชมเป็นสัตว์ป่าหายากนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกากลางอเมริกาใต้และทางตอนเหนือของอาร์เจนตินาถูกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับคุณผู้ชมท่านใดอยากไปชมความน่ารักนะครับไปกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับ และทั้งหมดนี้คือ NBT ทั่วไทยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นครับหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่ส่วนรายการต่อไปติดตามชมข่าวค่ำ NBT ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ